สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูจระเข้ นะ
อืม
โอ้โห
โอ้ใกล้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ตัวเล็ก
เฮ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึง ก็ตัดวิดีโอทิ้งเยอะ โอ้จระเข้ตีอยู่นี่มันที่รองอันนี้มันที่รองอะไรรู้ไหม โอ้โห
<laughs>
นี่ โอ้ยแล้ว โอ้มีน้ำด้วย แม่มีน้ำด้วย มันมีทางเดินยาวถึงนู่นเลย
ชอบไหม
ยาวถึงนู่น
จับดี
แล้วเสร็จตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็ปูดไปนู่นเลยไปดูกันเถอะ
ๆมันไปทางนู้นดิ
ให้หนูสงสัยอย่างหนึ่งเลย
ว่า
น้ำอันนี้มันเอาไว้
ไหน
ไม่ได้ทำอะไรเอาไปประดับเล่น
พอไว้เปลี่ยนเปล่า อืม
เดี๋ยวของจริง
อืม
โอ้อันนี้เสียวไปอีก
อืม คืออะไร
อันนี้เสียวไปอีกอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปเลยรูปดิ
เอ้ยอยู่ตรงกระบอกเหล็ก
อ่ะ
อยู่ตรงเหล็ก
อ่ะมองดิหันมาดิ อ่ะถอดแมสไหม โอ้ย
โอเค
อ่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้
อ่ะ
เรายังจะไม่ไปถึงตรงนู้น เราต้องพยายาม
อ่ะ เอาแค่นี้ <laughs> เขาไม่ให้ไปหรอกมั้ง
แต่ทำไมมันมีทางเดินให้ไปอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาร้อน เขาไม่ได้ให้ไปดิน
ว้าย
เอ้าเขาทำทางไว้เลี้ยงจระเข้ อืม
ทางไปดูจระเข้เหรอ?